ปริตวานนะเมตังสเมตาปทาน ตา อวิคิตจิตาปริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตเต จันตลิเควิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนกหะเน เคหะวัทุมหิเขต เต ภูมาจายันตุเทวาชละทละวิสเม ยะขะคันทพนา คา เตทันตาสันติเกยังมุนิวรวะจะนัง สาทะโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโล อะยัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมพทัน ตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมปทาน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสร นังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ สัมพุทเท อัตเวสัญจะทวาทสัญจะสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธรรมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตถเว อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจะจตุเวสติสหัสเกทัสสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธรรมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะวุตตรสเตอัตตจัตตาลิสสหัสเกวิสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธรรมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโม อุตตมธัมมัสสะสวากขาตาเสวเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลทิทิโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสวาทุตยาสปินะโมการาปภาเวนะวิคาชันตุปัตถวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนวิธิมิโหมิเตชวา หูเทวามนุสาจะมังคลานิอจินตยุงทากังขมานาโสธานังปรุหิมังคลมุตตมังอเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเปจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตทาราสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวาชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาชปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากาชาเอตัมมังคลมุตตมังตโป จะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานาทัสสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยาสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานัสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะทโสทิงคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทากินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทานเหนนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปทาอมตังวิไคหลาธามุทานิพุติงปุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ กลณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุชุจะสุอุชุจะสุวโจจะสมุตุอนัตติมานีสันตุสโกจะสุปโลจะอาปกิจโจจะสัลลหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาปคาโปกุเลสุอนันุคิโตนะจะโกทังสมาจเรกิมจิเยนวินโยปเรอุปวัตายยุนสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิกาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกตุลาทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเปตนาติมันเยตกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานาญญมัญญาสตุขมิชัยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสัพพพุเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณังอุทังอโตจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปาตังติทันจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสวิคตมิโตเอตังสติงอธิไทยพระมเมตังวิหารังอิธมาหุติทินจานุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุคัมปสายังปุนเรติ วิรูปาเคหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมชาปยาปุเต หิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมาอัปมาโนพุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปฏิอุณานาภิสรภูมุสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธา นัง อัตถิโลเกสีลกุโนสัจจังโสจายโนตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตรังอาวาชิตวาธรรมพลังสริตวาโภภเกชิเนสัจพลมวาสายสัจจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปาตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจเนขันตาชาตเวทปฏิกมสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจฉลิโตสิขีวาเจสิโสลสกริสานิอุตกังปัตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมี ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโย จามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโอตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเม ตุ
ทุกขปัตตา
จเนทุขาพยาปัตตาจเนพยาโสกปัตตาจเนโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีรังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคาฉันตุเทวตาคตา
สัพเพพุทธา
พลาปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนราคังพันธามิสัพพโส
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ
พาหุงสหัส
สมปิเนมิตสาวุทันตังคลีเมขรังอุทิตโคลสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยชิตสัพพลาติงโกรัมปนาลวกมากมตาทยาคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขจวรังอติมาตบัวตังทาวาคิจากกมสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตขากมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกาตมุทรังอิวคาภินิยาจินจายทุตวจนังชนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาตาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชกังวิพุทังมหิติงปุตเตนะเถระภุชเคนะธรรมาปยันโตอิโตปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาอธิติภุชเคนะสุทาทหาทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเน สรเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย
มหากาลุนิโก
นาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตาเทปทาขิเน
ภวตุ
สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต